เออตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้เรื่องเลยตัวมันน่ะ
เสด็จพ่อ
เอออย่าไปว่ามันเลย
ถึงได้โดนตบ
เอามาเหลือกี่คนวะ
ระวังตัวนะ
แค่นี้เหรอวะ
อย่าไปทำมันนะลำพังเสียงก็จะแย่อยู่แล้ว
เอามา
นี่เขาเป็นคู่แข่งกับคุณหนุ่มกรรชัย
ซ้ำที่เก่าเลย
เขาคือ
ไอ้แก่กัญชา
เป็นสมุนไพร
จ้า
โอ้
ไม่อยากทำมันมันเสื่อง
<laughs> มัน
ไอ้พวกแสนหวี ผมมึงมีแค่นี้เหรอเฮ้ยเหลืออีกคนนึงเข้ามาดิถือมีดออกมาวะ
เก่งมาก เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ไงกันแล้วนะเฮ้ย
ยอดยืดเดี๋ยว
แล้ว
ลองเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
นี่ มันน่าซ้ำนะมึงเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
พวกเดียวกันหลับหูหลับตามาเดี๋ยวกูเตะ
ปะโถ ไอ้ยืด
โดนได้ไหมจมูกเลยโดนได้ไหม ภูมิใจเหลือเกินกระดูกพ่อทำจมูกเนี่ย กระดูกหลังหูพ่อมึงอะ หากินไส้
แล้วมายืนตรงนี้ทำไม
ใจเย็นก่อน
เรียกกูทำไมล่ะ
แป๊บ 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 ไอ้พวกแสนหวีทำพวกมึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยยกพวกกลับมาอีกสิวะกลับมาเลยเฮ้ยแป๊บแป๊บเฮ้ยแป๊บ
โอ้โหเมื่อกี้หงอยจะอยู่เลยตอนนี้คึก แอบไปดูดมาที่ไหนมาแล้วมึงอะ
เอ้ย มึงนี่
ขอเดชะทรงตรัสว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เราบอกว่า หากใครช่วยพวกเรากับสุโขทัยได้อย่างปลอดภัยเดี๋ยวกลับไปถึงจะให้แต่งงานกับดวงใจ
นี่แป๊บไอ้ชาวแสนหวีมึงรู้จักกุศลยาน้อยไปซะแล้ว
สงสัยแผ่นจะเป็นรอย
ยอด
แล้วพงพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
อ๋อ เราพูดเล่น โอ้โหหน้าเปลี่ยนเลยโป๊ะมาแล้ว
จมูกกับปากจะติดกันแล้ว
ไม่ชอบ
กินคุกกี้อาไหม
มันบอกไม่ชอบ
เฮ้ย
จะขาดใจแล้วมึงเจอ
กูอยากตายไหม
บอกแล้วดูดขึ้นแป๊บเดียว
เฮ้ย อะไรเราไม่มี
พระเอกห่าเลยร้องไห้
เสียใจมากไง
ยังไงเนี่ยมันหงอยไปแล้วเนี่ย
ปะโถสนธยา ที่เราพูดไปทุกคำเนี่ยเราเป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำเราพูดความจริง
ขอ
แป๊บ ชาติแสนหวีถ้ามึงมามึงเจอเขาคู่แน่
ยังไงอ่ะ
นี่
กูต้องเข้าใจอ่ะ ก็เลยเล่นอย่างนี้น่ะ
ขวัญอ่อนเหลือเกินพระคุณ
ดีใจที่ได้แต่งงานกับดวงใจเนี่ย
ขวัญเอ๋ยอยู่ห้องแอร์
สนธยา โอ้โหอยู่กับเนื้อกับตัวสิ
เฮ้ยเขาพูดฟังเขาพูดเล่น เขาพูดเล่น โอ้ย น้องโฟกอะ สะกิดออกแล้ว
เฮ้ยโอ้ยมึงนี่
ไม่ใช่น้องโฟก
มึงพากันบ้าไปใหญ่แล้วนะ
หรือพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
พูดจริง
แป๊บ
เฮ้ยกูเข้าใจนะ เหนื่อยแล้วเนี่ย เอา แล้ว
โอ้ยราชบุตรเราจะได้แต่งงานกับดวงใจจริงหรือเปล่าไม่ค่ะ
จะให้แต่ง
จริงๆคือ
แล้วราชบุตรรู้ได้ยังไงว่ากระหม่อมฉันเป็นแฟนกับดวงใจ
เรา แอบดูรูปเนี่ยอยากรู้
อ้าว
อ้าว
ดูรูปหมดแล้ว
เขาได้แอบดู
ก็แค่อยากรู้เป็นอะไรก็เขาขอดูแป๊บเดียวแล้วก็คืนแล้วไง
ชอบแอบดู เดี๋ยวก็โดนแอบดูบ้าง
นั่น ดูอะไร
แอบดูโทรศัพท์ไง
นั่น แอบไม่ต้องแอบ
ฮะ
ไม่ต้องแอบ
ทำไมอ่ะ
เขารู้ความจริงหมดแล้ว
นี่ เหมยมึงก็ซื้อกระเซ้าด้วย
ทรงพระเจริญ รักนะจุปุ
กลับไปก่อน
แล้วจะแต่งกับใคร
อ๋อเราเดี๋ยว เราหาแถวๆนี้แหละ
อ๋อ
บวบจะมอมจะมอมถึงเนี้ย
เอ้า ตอนแต่งงานระวังเขาอ้วกใส่มือนะ เดินยืนรอออก ใส่จะผู้หญิงวะ
รีบไปเถอะจ้า
ไปเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
พระองค์ท่าน
ฮะ